ไม่ถึงพัน
มันต้องพัน
อ๋ออ๋ออ่ะช่องอาจารย์จตุรงค์ช่องอะไรนะ
อืม
จตุรงค์จงอาสาครับ
จตุรงค์จงอาสาสะกดว่า
J A T U ครับ
J A T U
R O N G
R O N G
ฮะแล้วก็เว้นวรรคครับจตุรงค์
อ่ะ จะจตุรงค์ J A T U R O N G แล้วก็จงอาสา J O N G A
J O N G A R S A
A R S A ไปกดติดตามหน่อย กดติดตามช่องอาจารย์จตุรงค์จงอาสา เอาให้ได้ถึงพันคนวันนี้เลยเออ
สาธุ
เอาเลยวันนี้นะวันนี้นะ
น่าเอาช่องเรามาไลฟ์บ้างนะเนี่ย
เอากันใหญ่แล้วเอาสนุกกันใหญ่แล้ว
ถ้าช่องเราเนี่ยดึงคนออกหมดเลย
มาเลยมาเลย เออ
อย่าเลยค่ะเดี๋ยวคนช่องหนูหาย
อ่ะ อ่ะ นี่ตอนต้นรายการนะตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยก็ถามละมีหลวงพี่น้ำฝนด้วย หลวงพี่น้ำฝนในวัดไผ่ล้อมใช่ไหมติดเรายังไม่เคยไป แต่คือวัดไผ่ล้อมเนี่ยจะมีสรีระสังขารของพระเกจิชื่ออะไร
หลวงพ่อพูน
หลวงอะไรนะ
หลวงพ่อพูน
หลวงพ่อพูน
หลวงพ่อพูนอ่ะหลวงพ่อพูนไม่เคยไป คือพอพูดเรื่องวัดกับดิฉันเนี่ยนะคะ คือแบงค์มากอ่ะไม่ค่อยได้ไปวัดนะคะ ก็หลวงพ่อพูนนะคะ มันก็เลยมีปัญหาเมื่ออาจารย์เมื่ออาจารย์เบียร์เนี่ยตอบคำถามวันนั้นเนี่ยลูกศิษย์ที่โยนคำถามมาคือว่าการกราบไหว้สรีระสังขารของพระที่แบบที่ที่เราเห็นอยู่อยู่ในโลงแก้วเนี่ยเป็นความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่วันนั้นที่ตอบเนี่ยก็ตอบไปเรื่อยๆใช่ไหมเปรียบเปรียบเทียบกับเปรียบเทียบกับสิ่งมีสิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างนี้ใช่ใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
ซึ่งอันนี้เราเคลียร์ไปในในในรายการแล้วว่าเจตนาไม่ได้เปรียบเทียบว่า พระเกจิเนี่ย เป็นหมาไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเลย
อืม ใช่
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าแยกต้องแยกเป็นเรื่องความเคารพกับความศักดิ์สิทธิ์แยกออกจากกัน
อืม
การที่เอาหมาไปเปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์แต่เปรียบเปรียบเทียบกับคำว่าศักดิ์สิทธิ์สภาพศพ
อื
อ่าถ้าเราเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์อันเนี้ยสมควรแก่การโดนตำหนิสมควรแก่การโดนด่าแต่เราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับเกจิเราเอาไปเปรียบเทียบกับศพต่อศพศพของคนที่ไม่เน่ากับศพของสัตว์ที่ไม่เน่า
ม อื มอืม อืม อืม
เราเปรียบเทียบแบบนี้ไม่ว่าจะศพใครไม่เน่าแล้วเราพูดประเด็นว่าศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นถ้าศพทุกคนไม่เน่าไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน
อืม
ถ้าไม่เน่าเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ถ้าอย่างนั้นหมาแมวก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะมันก็มีที่ไม่เน่าอย่างเงี้ยเออความหมาย
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
เออไม่ได้เราเราไม่ได้พูดในมุมเคารพไม่เคารพเออ
อืมอ่ะอันนี้นะซึ่งหลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่าเข้าใจชัดเจนตรงนั้นแล้วในในในรายการเราเคลียร์แล้วนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อ่าเราเคลียร์เรื่องนั้นหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าเข้าเข้าใจไม่ได้พูดถึงเรื่องศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะนะท่านจะ
อืม
อ่าจะพูดต่อหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะคะแต่
แต่ที่ท่านตอบก็เป็นเรื่องที่ดีที่ท่านก็บอกว่าเป็นความเห็นที่ตรงกัน
เออ อืม
ว่าอย่างที่พิธีกรแจ้งกับท่านว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเคารพที่เก็บไว้เพราะความเคารพไม่ใช่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านก็เป็นผู้รับรองเองว่าไม่เกี่ยวความศักดิ์สิทธิ์นะเก็บไว้เพื่อเคารพนึกถึงครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นคำนี้ก็รับรองคำที่อาจารย์พูดด้วยว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่า
อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์แต่เพื่อความเคารพให้ให้ลูกศิษย์ลูกหา
อืม สุดไประลึกนึกถึงครูบาอาจารย์
ได้ได้ระลึกนึกถึง พระคุณคำสอนของครูบาอาจารย์แต่สิ่งที่กำลังเป็นปัญหาตอนนี้นะเพื่อนๆก็คือว่าทางทนายของกองทัพธรรมนำโดยทนายเปียกและทนายหมีเนี่ยนะคะจะออกมาฟ้องร้องอาจารย์เบียร์ละนะคะกรณีที่ฟ้องร้องนี่มีเรื่องอะไรบ้างนะอาจารย์จะจตุรงค์ก็คือมีเรื่องเป็นคนล้มละลายแต่มารับบริจาคใช่ป่ะประประเด็นที่เขาเขา
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่รู้จะฟ้องได้หรือเปล่าผมว่าคงได้แค่ร้องทุกข์กล่าวโทษนะมั้ง
จะฟ้องร้องเรื่องนี้ อืม
จะ
ใช้แรงทุกข์กล่าวโทษที่ใช้พิมพ์
ผมไม่รู้ว่าจะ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 ใคร
ร้องทุกข์กล่าวโทษ
จะใครจะไป
แจ้งความกล่าวโทษ
คือต้องรอรับฟ้องอีกทีอ่ะต้องรอต้องรอเจ้าพนักงานประทับรับฟ้องอีกทีพนักงานสอบสวนจะประทับรับฟ้องไหมอัยการจะประทับรับฟ้องหรือเปล่าก็ต้องผมว่ารอดูตรงนั้นดีกว่า
เออเออเออ
แต่เขาจะเรียกเราเข้าไปชี้แจงก่อนถูกต้องปะก่อนที่เขาจะรับหรือเขารับได้เลย
ยัง โดยโดยส่วนใหญ่เขาก็ต้องเขาก็ต้องมีหมายเรียกอาจารย์เบียร์ไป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 ชี้แจง
อ๋อเรียกไปก่อนเนาะอืม
อันนี้อันนี้ประสบการณ์ของคนเคยโดนฟ้องเออเคยโดนฟ้องเนี่ย
ใช่แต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 ่บางครั้งก็อาจจะไม่มีแล้วแต่ว่า
มันก็จะมีสองแบบไงทนายเขาด้วยความที่เขาเป็นทนายความเขาเนี่ยก็จะไปโรงพักไปสอนออันนี้ก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าพนักงานสอบสวน
อ่า ฟ้องตรงอ่า
อืม
อันนี้เจ้าพนักงานสอบสวนก็จะเรียกคนที่ถูกกล่าวโทษไปชี้แจง
อืม อืม อืม
และเสร็จแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้องก็อยู่ที่เขาพิจารณา
ดุลพินิจของเขา
ถ้าส่งฟ้องเขาก็ไปที่อัยการอัยการจะส่งฟ้องหรือเปล่าอันนี้เป็นบุตรแต่ด้วยความที่เขาเป็นทนายความเนี่ยอาจารย์เบียร์เขาอาจจะฟ้องเองก็ได้
อืม อืมอืม
เออแล้วเขาฟ้องตรงก็ต้องไป
อืม
เขาอาจเขาอาจจะฟ้องศาลเอง
ไต่สวนมูลฟ้อง
อืม
แต่เรียกศาลก็จะไต่สวนมูลฟ้องจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องถูกปะเออไปตรงนั้นไปตรงนั้นแต่ถามจริงๆเถอะตั้งแต่อาจารย์เบียร์เนี่ยออกมาออกมาสอนออกมาตอบคำถามเนี่ยเคยโดนฟ้องมาก่อนปะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่เคย ก็มีเหมือนมีมีทนายธรรมราชที่ไป
<laughs> อ๋อ
ยื่นเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นศาสนาอ่ามีครั้งนั้นแต่ก็เห็นเรื่องเงียบไปแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วมันยังไงไม่แน่ใจ
อืม ค่ะ
เห็นเงียบไปนานแล้ว
ค่ะอันนี้นะคะมีคำถามข้อเก้าพี่จุ๋มโปรดิวเซอร์บอกว่าอยากให้ถามข้อเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อเก้าบอกว่าอ่านี่ประเด็นที่ทางมูลนิธิกองทัพธรรมกังวลใจมีสองประเด็นเออไม่ใช่เรื่องที่เออเปรียบเปรียบเทียบกับเออศพของสิ่งมีชีวิตแล้วเขาบอกว่าทางกองทัพธรรมเนี่ยกังวลใจเรื่องประเด็นที่บอกว่าคำสอนของอาจารย์เบียร์ผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎก เพราะอาจารย์เบียร์ไม่เคยผ่านการเรียนและปฏิบัติธรรมก่อนจะมาสอน เออ
เขารู้ได้ยังไงอ่ะ
เออนั่นสิ
ไอ้เรื่องเรียนนี่คือเรียนอะไรอ่ะ
เคยเหรอ เรียนอะไรเรียน
เรียนพระไตรปิฎกหมายถึงว่าต้องเรียนปริญญาอย่างนี้เหรอคือใครเป็นคนบัญญัติว่าต้องเรียนปริญญาปริญญาเนี่ยเป็นเรื่องของมหาเถรสมาคมหรือคณะสงฆ์เนี่ยกำหนดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลหรือครูบาอาจารย์เนี่ยกำหนดบทเรียนหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนตามพระปริยัติธรรมไปกำหนดหลักสูตรขึ้นมาแต่หลักสูตรในปัจจุบันเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมันก็มีปัญหาปัญหาที่หนึ่งคือมุ่งแต่การเรียนปริยัติจนลืมการปฏิบัติ
อืม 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 เดี๋ยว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 
มัวแต่ไป
คนไม่รู้ธรรมะไม่เข้าใจ
<laughs>
เรียนอะไรนะปริยัติ
ปริยัติการศึกษาปฏิบัติคือลงมือกระทำจริง
กับปฏิบัติมัน
อ่าเพราะฉะนั้นมุ่งเรียนแต่เพื่ออะไรการสอบเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับ
อืม ปริยัตินี่คือที่พระเขาเรียนถูกป่ะ
ถูกต้องเรียนบาลีเรียนภาษาอะไรถ้าไม่ใช่ว่าไม่เรื่องดีไม่เรียนไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีนะเป็นเรื่องที่ดี
เออ แล้วถ้าปริยัติเนี่ยอาจารย์เบียร์เคยเรียนไหม
อาจารย์ไม่เคยเรียน
อ๋อ ไม่เคยเรียน
ปริยัติเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องเรียนศึกษาเฉพาะในบาลีเท่านั้น
อืม
ปริยัติเนี่ยเอาหนังสือมานั่งเปิดอ่านนี่ก็เรียกว่าศึกษาปริยัติ
เราเป็นฆราวาสเราก็ศึกษาได้
ใช่ศึกษาได้ปริยัติคือการศึกษามันไม่ได้หมายความว่าศึกษาต้องไปศึกษาตามสังกัดนั้นคณะนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติแบบนี้
อ๋อ อืม
ใครที่พอจะเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้รู้อรรถรู้ธรรมตามหลักคำสอนได้ไปศึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาไม่เคยเรียนพระปริยัติธรรม
อืม
ไม่เคยไปศึกษาเป็นบาลีประโยคหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
ทำไมถึงสามารถสอนธรรมะลูกศิษย์ลูกหาให้บรรลุธรรมได้
อ่ะ
สมัยพุทธกาลเขาสืบทอดกันเรียกว่ามุขปาฐะคือการถ่ายทอดกันทางปาก
อืม
ถ่ายทอดบอกสอนกันตามสู่รุ่นไม่มีพระปริยัติธรรมทำไมถึงสามารถสอนธรรมะให้คนบรรลุธรรมตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าได้
ที่อาจารย์เบียร์พูดมาแบบนี้อาจารย์เบียร์เรียนจากที่ไหนมา
ก็จากหนังสือไงแล้วก็จากครูบาอาจารย์
อ๋อ ศึกษาจากหนังสือจากการอ่านแล้วก็ไปรับเรียนจากครูบาอาจารย์
ถูกต้องแล้วจากครูบาอาจารย์ ถูกต้องคำถามคือบอกว่าอาจารย์สอนผิดก็ต้องชี้ให้ดูหน่อยว่าผิดเรื่องอะไร
อืม
คำถามคือตอบได้ไหมล่ะว่าผิดเรื่องอะไร
อืมอ่ะงั้นก็คือถ้าจะตอบว่ามูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยไม่สบายใจที่อาจารย์เบียร์ไม่เคยผ่านการเรียนและปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืม
ก็ตอบว่าเคยเรียน
ก็เรียนใช่ก็ต้องบอกว่าเคยเรียนแต่ว่าคำว่าเรียนของของท่านเนี่ยคือเรียนอะไรอ่ะถ้าบอกว่าต้องเข้าไปเรียนในสำนักบาลีอาจารย์ไม่ได้เรียนแล้วอาจารย์ก็ไม่คิดจะเรียนด้วยใครพอใจในการเรียนไปเรียนใครไม่พอใจในการเรียนต้องการจะอ่านศึกษาเองก็สามารถทำได้ก็สุดท้ายการเรียนพระปริยัติธรรมคือการเรียนในพระไตรปิฎกไม่ใช่เหรอก็ในเมื่อพระไตรปิฎกมันมีหนังสือให้อ่านแล้วอ่านเองไม่ได้เหรอคำถามอืมรามอรามคำแหงอ่านหนังสือเองยังอ่านได้เลย
ถูกไหม เคยเรียน อืม อืม ค่ะค่ะ อืม
ทำไมจะต้องไปนั่งเรียนหนังสือก็ในเมื่ออ่านเองแล้วไปสอบการสอบคือการลงมือปฏิบัติจริงแล้วได้รับผลจริงตามนั้นคำถามคือเราปฏิบัติใครจะมารู้สภาวะในจิตใจอาจารย์ว่าอาจารย์รู้จริงไม่รู้จริงใครจะถอดใจอาจารย์ออกมาได้อะ
ค่ะ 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 แล้วอาจารย์เบียร์เคยปฏิบัติธรรมไหมคะก่อนจะมาสอน
ก็ต้องเคยปฏิบัติสิ
เออ
อาจารย์เนี่ยปฏิบัติธรรมของตัวเองเป็นประจำอาจารย์เนี่ยฟังการปฏิบัติหลักเกณฑ์หลักการปฏิบัติจากหลวงตามหาบัว
อ๋อ
อาจารย์ศึกษาจากท่านผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วอาจารย์ก็มาฝึกปฏิบัติบวกกับการศึกษาจากตำรับตำราคำถามคือคนที่พูดได้ปฏิบัติธรรมบ้างหรือยัง
อืม อืม ถามกลับไปนะถามกลับไป
ใช่อาจารย์ถามแค่นี้เลยว่าก่อนที่จะบอกว่าอาจารย์ไม่ปฏิบัติตัวท่านปฏิบัติหรือยัง
ค่ะ ค่ะ อ่า
เออ
อ่ะ คำความไม่สบายใจของทางด้านทนายกองทัพธรรมอีกอย่างคือบอกว่า บอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยขาดความนอบน้อม
อืม
บางครั้งมีการพูดจาส่อเสียดด่าทอ ใช้ภาษาไม่สุภาพ
อืม
ท่านยอมรับในจุดนี้ไหมคะ
ไม่ยอมรับอะนะอาจารย์ยอมรับอาจารย์เนี่ยไม่มีการที่บอกว่าคำว่า
เออ
อะไรนะขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน
ขาดความ อ่าขาดความนอบน้อมอ่า
อันนี้ นอบน้อมยิ่งคำว่านอบน้อมนี่อาจารย์ไม่ขาดแน่นอน
อืม
คืออาจารย์ต้องอยู่ที่ว่าบริบทไหนอาจารย์อยู่ในไลฟ์สดอาจารย์ต้องนอบน้อมใครคำถามในไลฟ์สดมันเป็นช่องของอาจารย์อาจารย์ตอบคำถามต่อลูกศิษย์ของตัวเองอาจารย์ต้องน้อมนอบนอบน้อมใครอ่ะแต่เวลาอาจารย์ไปเจอครูบาอาจารย์อาจารย์นอบน้อมมากคุกเข่าก้มลงกราบพูดคุยด้วยวาจาสุภาพเรียบร้อยอาจารย์มาออกรายการเจอพระในรายการ
อืม อ๋อ อืม
ถามอาจารย์จตุรงค์ก็ได้อาจารย์มีความเคารพนบนอบต่อพระขนาดไหนแม้พระเนี่ยนั่งด่าอาจารย์ชอดอาจารย์ยังก้มลงไปกราบหลังออกจากรายการจะบอกว่าอาจารย์ไม่มีความนอบน้อมต่อพระเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ อ่า อืม
ดังนั้นอาจารย์รู้จักแยกแยะฐานะหน้าที่กาลเทศะอาจารย์ออกรายการแม้ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์เป็นรายการที่ไปเจอกับหมอดูร่างทรงก็ตามหรือจะเจอใครคู่สนทนากับอาจารย์
อืม อืม
เขาไม่ได้ชอบอาจารย์แล้วเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เขาไม่ได้นับถือเราเขาตั้งธงในการจะมาตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่เวลาอาจารย์เจอหน้าเขาอาจารย์จะพูดด้วยความเคารพอาจารย์จะไม่ใช้คำว่ามึงว่ากูกับเขาเพราะเขาไม่ได้อยู่ในฐานะของความเคารพต่อเราเพราะนั้นอาจารย์รู้จักแยกแยะกาลเทศะเวลาใดควรพูดแบบไหนเวลาใดควรวางตัวแบบใดอาจารย์รู้จักกาลเทศะแสดงว่าถ้าไม่ได้ฟังหรือไม่ได้ติดตามดูอาจารย์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไปตัดสินเพียงการดูแบบฉาบฉวยเลยมาตัดสินว่าอาจารย์เนี่ยไม่มีความเคารพนบนอบหรือไม่มีความนอบน้อมในการสอนธรรมะ
อืม อืม เหมือนกับว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยแยกบทบาทเวลาสอนเนี่ยเวลาสอนเวลาไลฟ์สดเราพูดกับคนที่กำลังดูการไลฟ์ของเราอยู่บางทีมันอาจจะต้องใช้ภาษาที่มันฟังง่ายๆใช่ป่ะคิดว่าฟังง่ายๆฟังแล้วมันเข้าถึงคนได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพระอาจารย์ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราก็จะนอบน้อม
ถูกต้อง
ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ถูกต้องมันมันไม่ใช่เรื่องว่า
อ๋อ อืมเข้าใจละ
จะมาแบบ
เออ
คนทุกคนมันมีหลายบริบทเวลาอาจารย์สอนธรรมะภาคสมถะวิปัสสนา
ค่ะ
อาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จะสอนด้วยความสงบงบเงียบเพราะอาจารย์กำลังบรรยายสภาวะธรรมที่มันละเอียดสูงขึ้นไปกว่าที่เราตอบคำถามไปไลฟ์สดจึงต้องมีความเคารพสำรวมระวังมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพอเวลาคนเรามาไม่เคยเห็นมุมเนี่ยของอาจารย์คือมุมของภาคปฏิบัติอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยมีแต่มุมของการด่าทอต่อว่า
อืม อืม
แล้วคำว่าส่อเสียดคือต้องพูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกัน
อืม
คำถามคืออาจารย์ยุให้ใครแตกกัน
อืม
อาจารย์มีมานั่งยุให้ใครไอ้คนนี้มึงต้องไปตบกับคนนั้นคนนั้นมันต้องไปตีกับคนนี้มีแต่อาจารย์ห้ามมึงอย่าไปสารแหน่เรื่องชาวบ้านนะไม่ใช่เรื่องของมึงไปยุ่งวุ่นวายเขาอาจารย์พูดสอนให้คนอย่าไปยุยงให้เขาว่าแตกกันสอนตลอดกุศลกรรมบทสิบไปที่ไหนก็พูดเรื่องกุศลกรรมบทสิบเพราะฉะนั้นคำส่อเสียดไม่มีตัดออกเลย
อืม อืม อืม
คำหยาบคายคำว่าหยาบคายขึ้นอยู่กับอาจารย์ขึ้นอยู่กับบริบทของสังคมนั้น
อืม
ในไลฟ์สดทำไมอาจารย์จะพูดในคำของตัวเองไม่ได้ก็ในเมื่อมันเป็นช่องของอาจารย์ในพื้นที่ของอาจารย์เหมือนเราอยู่บ้านตัวเองอะ
อืม ค่ะ
บ้านตัวเองพ่อแม่คุยกับเรามึงมึงกูกู
อืม
ไม่หยาบเพราะอะไรเพราะเขาคุยในบ้านของเขามันเป็นสังคมของเขาที่เขาพูดจา
อืม
แต่จู่ๆอาจารย์เดินเข้าสภาอาจารย์จะไปคุยกับผู้บริหารไปคุยกับใครแล้วจะไปบอกเขาว่าเอ้ยมึงกินอันนี้หรือยังมันก็ไม่เหมาะสมแล้วเพราะมันอยู่ที่พื้นที่ลักษณะบริบทนั้นๆพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจะนับว่าหยาบหรือไม่หยาบดูที่เจตนามีเจตนาในการประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นไหมนั่นอย่างที่หนึ่ง
อืม อืม อืม
อย่างที่สองบริบทสังคมนั้นๆเขายังใช้ภาษาหรือคำพูดแบบนี้ไหมถ้าเขาใช้กันอยู่เขานับกันว่าเป็นคำหยาบหรือเปล่าถ้าในสังคมนั้นๆบอกว่าหยาบนั่นแหละขึ้นชื่อว่าหยาบแต่ถ้าในสังคมนั้นๆบอกว่าไม่หยาบนั่นแหละขึ้นชื่อว่าไม่หยาบเพราะนั้นมันอยู่ที่ภาษาแต่ละคนไงพื้นที่บอกว่าเขาคุยมึงกูกันทั้งจังหวัดอย่างเงี้ยแต่จะไปบอกว่าเอ้ยพูดมึงกูหยาบอ่ะก็เขาพูดกันไม่หยาบจะไปบอกว่าหยาบได้ยังไงเพราะนั้น
อืม อืม
มันต้องดูกาลเทศะวันเวลาสถานที่โอกาสในการใช้ภาษาดังนั้นอาจารย์ใช้ภาษาโวยวายรุนแรงเนี่ยเฉพาะในไลฟ์สดนอกจากไลฟ์สดไม่พูด
อืมอื
ม
ใช่ใช่เพราะว่าวันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ที่ตัวตาเนี่ยได้เจออาจารย์เบียร์นะ
จ้ะ
ตั้งแต่เจอกันในห้องแต่งตัวจนมานั่งเนี่ยอาจารย์สำรวมมาก
อืม
อาจารย์ไม่ได้บอกมึงมาแล้วก็เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะที่หลวงพี่น้ำฝนเนี่ย
ใช่
วิดีโอคอลมาในรายการเราก็กราบนมัสการ
ใช่
ท่านอาจารย์เอ่อไม่ใช่ท่านอาจารย์ขออภัยพูดผิดพูดพูดเวอร์ไปอาจารย์เบียร์เนี่ยก็กราบนมัสการ
ใช่
หลวงพี่น้ำฝนเหมือนกันนะคะเราเราก็คือไหว้ในขณะที่ท่านอยู่ในอยู่ในเพศบรรพชิตเราก็ไหว้เหมือนกับว่าเราไหว้เราไหว้เขาเรียกอะไรจีวรเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าแต่ผมไม่ไหว้ฮะเอาเป็นคู่ความกันในชั้นศาลไม่ไม่ไหว้ผมไม่ไหว้คู่ความในชั้นศาลตัวเองฮะ
ไหว้ อ๋อเหรอแต่เราแต่ดิฉันเวลาไหว้ก็อ่ะไหว้พระเหลืองละกันอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ใจไหว้ไม่ไหว้ไม่รู้
อ๋อไม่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  สำหรับสำหรับผมถ้าใครเป็นคู่ความกับผมในชั้นศาลแล้วกูไม่ไหว้ฮะ
อ่ะอ่ะ
บอกเลยผมผมไม่ได้ใจดีเหมือนอย่างจันเบียร์ฮะ
แต่ตอนนี้ไงแล้วเดี๋ยว
ไม่แล้วเนี่ยอย่างของจันเบียร์แกพูดเมื่อกี้ก็ก็น่าคิดนะ
เออ เออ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 ว่า
คนชอบมาตั้งแง่ว่าจันเบียร์เนี่ยพูดจาไม่ดีโวยวายอ่ะ
เออ เออ
แล้วไอ้พวกที่จีบปากจีบคออยู่บนธรรมะแต่กระแนะกระแหนคนทั้งวันอ่ะวันวันมาก็กระแนะกระแหนโยมคนนั้นโยมเบียร์มั่งโยมแพรรี่มั่งหรือกระแนะกระแหนทีมอเวนเจอร์ด้วยกันเองมั่งเดี๋ยวก็ไปกัดมหาวัฒนาเดี๋ยวก็ไปกัดมหาสมบูรณ์เป็นอะไรมากป่ะวันวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมถามว่าใครกันแน่ที่แม่งทุบภาษิตใคร
อืม
อืม
แน่ที่แม่ง ปากแขว่งไปเรื่อยอ่ะคือ ทั้งปาจิตตีเพราะว่าแซะพระด้วยกัน
อืม
ทั้งทุบภาษิตแซะคารวะเป็นอะไรมากป่ะวันวันหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
คือถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปร้องกรรมาธิการแม่งแล้วหายชิบหายคนหาเลยพระหาเลยวะเป็นวันมานั่งเป็นวันมาขึ้น YouTube เอาละนั่งด่า
อืม
พอด่าสักพักพอโดนทัวร์ไปลงเอาด่าอาจารย์เบียร์อีกอาจารย์เบียร์นี่แม่งส่งลูกหาบมาเขาไม่ได้ส่งก็มึงถ้ามึงไม่ไปด่าเขาอะลูกหาบอาจารย์เบียร์จะมาด่าไหมล่ะ
อืม อืม
อืม
อันนี้ก็พูดกันอย่างแฟร์ๆนะคือทุกวันเนี้ยไอ้พระองค์เนี้ยแม่งปิดช่องทาง YouTube TikTok มาให้คอมเมนต์หมดเลยนะ
อืม
ผมก็ผมก็งงเอาแล้วก็ถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่ามาแลกแล้วจะเจ็บตัวจะมาแลกทำไมผมไม่เข้าใจแล้วตัวเองก็ใช่ว่าดีเป็นวันมานั่งกระแนะกระแหนแพรรี่เป็นวันมาก็นั่งกระแนะกระแหนมหาสมบูรณ์เป็นวันมาก็นั่งกระแนะกระแหนมหาวัฒนาเป็นวันมาก็นั่งกระแนะกระแหนเบียร์ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า แยกนะครับหมิ่นประมาทส่วนหมิ่นประมาทนะคำหยาบก็ส่วนคำหยาบนะคำหยาบไม่นับนะ
อืม อืม
เออถ้าจะถ้าถ้าคำหยาบอาจจะไปใช้ในเชิงเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้าอะไรอะได้แต่ถามว่าหมิ่นประมาทคนละเรื่องนะครับ
อืม เอาอย่างนี้ถามอย่างนี้นะคะคือตอนเนี้ยเนี่ยเรามาถึงประเด็นนี้ก็ถามว่ามันก็เลยกลายเป็นว่ามันมี เอฟ ซี แล้วไงเอออาจารย์เบียร์ก็มี เอฟ ซี ของอาจารย์เบียร์อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอย่างทางกองทัพธรรมเขาก็มี เอฟ ซี นะคะมันกลายเป็นว่าเหมือนกับเราให้ เอฟ ซี ฝั่งเราเนี่ยไปโจมตีฝั่งฝั่งพระสงฆ์เราไปด้อยค่าพระสงฆ์หรือเปล่า
ก็เนี่ยหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อพยอมถึงบอกไงว่าทำไม
เออ
เอฟ ซี สองฝ่ายไม่มาจับมือกันคือตีกันแทบตายไปเพื่ออะไรหลวงพ่อพยอมเมื่อวานนะแกเทศดีมากนะผมยังนึกเลยว่าเออถ้า
อืม อืมอืม
ถ้าสามารถเนี่ยทำให้หันมามองหน้ากันได้ถ้าหลวงพ่อเมตตาให้พื้นที่จับมือกันได้ผมว่าจะดีเชื่อผมเพอจะมาตีทำไม
อืม
คือคือ
อืม
คือแหมถ้าคือผมมองว่าถ้าสังคมยังให้โอกาสคนหัวแข็งอย่างผมได้อะ
อืม
อาจารย์เบียร์หัวอ่อนกว่าผมเยอะแค่คำพูดเขาอาจจะไม่ถูกหูถูกตาคนบางคนมั่งทำไมเราให้โอกาสเขาไม่ได้มองเขาที่ประโยชน์ดิไปมองเขาแต่โทษไม่ได้มองเขาที่ประโยชน์แล้วจะไปอะไร
อืม อืม อืม
ผมบอกบางทีสงอะไรสังคมชาวพุทธแม่งก็เวรกรรมนะพี่ตะ
อืม
ด่าวันก่อนด่าอาจารย์เบียร์ว่าเนี่ยอะไรอะไรมาสั่งสอน ญาติโยมมาสั่งสอนพระวันถัดมาไม่กี่วันท่านพุทธอิสระก็นั่งสอนพระเลย
อืม
ก็คือแบบเหมือนเวรกรรมอ่ะคือพอเราพอเราพอเรามาโจมตีปุ๊บก็งอกขึ้นมาอีกโจมตีปุ๊บก็งอกอีกคือ
อืม
คือผมถึงบอกว่าฆราวาสสอนธรรมอ่ะไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
มีเยอะแยะอาจารย์แดงก็สอนแล้วไม่เห็นมีใครไปด่าอาจารย์แดงอ่ะเพราะด่าอาจารย์แดงไม่ดังไงนึกภาพออกไหมฮะ
อืม
อาจารย์สุจินต์ก็สอนไม่ใครเห็นไปด่าอาจารย์สุจินต์นะ
อืม อืม
ก็ด่าอาจารย์สุจินต์ไม่ดังไงแต่ถามว่าอย่างอาจารย์เบียร์ด่าแล้วดังไงด่าแล้วมันได้แสงไงก็ต้องออกมาด่า
อืม อืม
อะไรนิดนึงเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้กูก็ต้องทำตัวให้มันเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์ไว้ก่อนเนี่ย
อืม
แล้วผมถามว่าคนที่เขามีแสงอ่ะเขาแคร์เหรอพี่ตะ ผมถามว่าพี่บุ๋มพี่อันคนที่เขามีแสงอยู่แล้วแพรลงแพรรี่ไม่ได้สนใจอาจารย์เบียร์เลยก็คือต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ไปหรือแม้กระทั่งพระในมหาเถรสมาคมด้วยเขาบางคนบางรูปก็ยังมองว่าดีด้วยซ้ำเออเว้ยมันเก่งเว้ยมันฉอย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 แล้วคนตามมันเยอะเออใช้ได้เว้ยทำให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจทำคือพระในมหาเถรสมาคมผมคุยกับกรรมการมหาเถรสมาคมบางรูปเขายังชอบด้วยซ้ำนะ
อืมเหรอคะ
ว่า เออ
อืมที่ว่าที่ว่าเหมือนกับว่าให้ให้อ่าประชาชนเข้าใจ
คือ เข้าถึงได้มากขึ้น
เข้าถึงคำสอนได้มากขึ้น
คือไอ้เรื่องคำสอนคาดเคลื่อนหรือคำสอนผิดพลาดอ่ะ
อืม
มีทุกคนตราบใดถ้าคุณไม่ได้เอาพระไตรปิฎกมานั่งวางแล้วมานั่งกลางกันตรงเนี้ย
อืม อืม
ผมก็คาดเคลื่อนผมก็ไม่ผมไม่เคยบอกผมผมถูกหมดแล้วผมก็เชื่อว่าทุกอย่างคาดเคลื่อนหมดจะไม่คาดเคลื่อนอย่างเดียวอะไรรู้ไหมพี่
อืม อืม ยังไงคะ
เตรียมคำสอนใส่ใบลานอ่ะแล้วก็ขึ้นไปนั่งอ่านตามเพราะนั้นเรามีการทวนไงมีการตรวจทานวังวัดนี่ถึงเจ้าอาวาสต้องต้องเช็คคำเทศกันเลยนะ
อ๋อแล้วก็อ่าน อืม อืม อืม
เรื่องว่าวัด แต่ถ้าเกิดปฏิภาณสดอ่ะพี่ตะยังไงมันก็ต้องมีคาดเคลื่อนบ้าง
อืม
เราเราดูที่เจตนาละกัน
อืม
แล้วถ้าไอ้เรื่องฉ้อโกงประชาชนอ่ะคุณก็ไปดำเนินคดีถ้าคุณคิดว่าเขาฉ้อโกงจริงอ่ะคุณมีหลักฐานไหมล่ะมีก็ไปจัดการ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่ใช่ว่าคนคนบางคนฟังผมไม่เข้าใจก็ชอบหาผมปกป้องอาจารย์เบียร์ผมก็พูดไปตามเหตุและตามผลนั่นแหละก็คืออ่ะถ้าเขาทุจริตถ้าเขาฉ้อโกงอ่ะก็ดำเนินคดีไปดิมีหลักฐานผู้ผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษต้องหาหลักฐานมาและไอ้อย่างเรื่องอะไรอ่ะปกปิดข้อมูลหรือเปล่าเรื่องเรื่องไอ้อะไรล้มละลายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของอาจารย์เบียร์ที่จะต้องมานั่งพูดเปิดเผยอะไรใช่ไหม
อืม
มันมีคนสำคัญผิดนะพี่ตะ
ยังไงคะ
มันจะมีคนประเภทที่ว่า ชอบไปเรียกร้องตรงหน้าบัลลังก์ศาลในสิ่งที่เราทำไม่ได้
อืม
เช่นอย่างผมยกตัวอย่างผมเนี่ยไปบอกว่าให้ลบคลิปรายการโหนกระแสเงี้ย
แล้วจะทำได้ไง
กู กูไม่ใช่เจ้าของรายการโหนกระแสกูจะไปลบให้มึงได้ไงมึงจะบ้าเหรอเหมือนกัน
เออ เออเออ เออ
อย่างจันเบียร์เนี่ยจะไปบอกเขา
ก็จะไปออกรายการอืม
ว่า ไม่ไม่อย่าถามว่าไปบอกเขาว่าทำไมไม่ลงประกาศ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของแกไง มันให้ต้องให้แบบเออเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ไปดูประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ว่าเขาประกาศจริงไหมไปดูซิพระราชกิจจานุเบกษาว่านายคนนี้มีหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของอาจารย์เบียร์
เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือถามผมอะแล้วเป็นเรื่องของรัฐด้วยซ้ำรัฐเป็นคนประกาศนะว่าใครจะล้มละลายไม่ล้มละลายแล้วเขาพิทักษ์ทรัพย์วันไหน
อืม ค่ะ
ผมว่าสังคมไทยเราก็ใจกว้างกันหน่อยเฮ้อะไม่ใช่ว่าพอล้มละลายแล้วจะต้องให้ชีวิตเขาอยู่ในกบดานไปในหลุมศพชั่วกับชั่วกันไม่ใช่
เออเออมีคำถามเลยมีคำถามใน TikTok บอกว่าทำไมล้มละลายแล้วสอนธรรมะไม่ได้เหรอเออสอนได้ค่ะสอนได้ใช่ไหมสอนได้เออ
เจ้าของสถานีโทรทัศน์สมัยก่อนก็มีคนล้มละลายไม่ใช่เหรอแล้วก็เห็นผมเห็นแล้วก็ทำอะไรได้เขาก็ไปบวชได้ก็ทำอะไรได้
เออ เออ ค่ะ อืม อืมอืมอืมคือการเป็นคนล้มละลายเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะ
มันเป็น
แก้ไขได้
มันเป็นดุลพินิจอุปัชฌาย์ฮะไม่ใช่ดุลพินิจเราถ้าอุปัชฌาย์ก็ให้บวชได้คือโอเคถ้าตราบใดก็ตามจันเบียร์ไม่ได้ทำเรื่องเสื่อมเสียก็ผมว่าก็บวชได้
อืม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  มีคนที่บอกว่าช่องคุณตาอาจารย์เบียร์หน้า หน้าตาจิ้มลิ้ม
เออ
ปากแดง
เพราะ ไม่เพราะว่าเพราะ
อันอันนี้แอป
<laughs> มันเป็นฟิลเตอร์ไง
ตั้งไว้ตั้งไว้ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์เอาอย่างนี้นะคะอยากให้อยากให้อยากให้ไปตามอาจารย์จตุรงค์ค่ะที่พูดเมื่อกี้เนี่ยจตุรงค์จงอาสานะ
อ๋อฟิลเตอร์อ๋อ
J A T U R O N G underscore J O N G A R S A
อ่า
พอดีเขาว่าอยากจะไลฟ์ TikTok บ้างแต่ว่าช่องเขาคนยังไม่ถึงพันนะคะไปตามเขาหน่อย
ฝากด้วยครับขอบคุณครับสาธุ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะให้อ่านคอมเมนต์ที่ไหนที่ Facebook
เฟซบุ๊ก
มองไม่เห็น
TikTok
อ้าวมันไม่เห็นอะไรในจอ
ได้หมดเลย
มันมืด
มองไม่เห็นมันมืดแล้วมันตัวเล็กมองไม่เห็น
ขยับเมาส์เลยไหม
ดูในนี้ใน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ะ <laughs> อาจารย์ก็แปลกแปลก <laughs> อาจารย์ก็ปากแดงเราเราตั้งนี้ไว้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เมื่อกี้ในรายการเคลียร์ชัดๆนะเราถามไปไปไปเยอะละถามไปเยอะละย้อนกลับไปดูในรายการเคลียร์ชัดๆคืนนี้นะสดอีกครั้งหนึ่งทางช่อง Workpoint ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีหรือว่าดูย้อนหลังทาง YouTube ได้ถามคำถามสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ต้องไปไทยรัฐต่อใช่ป่ะ
อ่า
อ่าตั๊กเคยจำได้ตั๊กจำได้ตอนนั้นก็สงสัยว่าโอ้โหสอนธรรมะแบบนี้ทำไมไม่ไปบวชจำได้ว่าจำได้เลยจำถึงวันนี้อาจารย์บอกว่ายังใช้หนี้ไม่หมดถ้าใช้หนี้หมดแล้วจะไปบวช
อืม
ตอนนี้ใช้หนี้หมดแล้วยังคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็คือคำว่าการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยถ้าผ่านเรื่องของกฎหมายอะไรเงี้ยเราเราก็จะสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังเหลือแค่ปลดเพราะว่ากระบวนการเราชำระหนี้เนี่ยเราชำระจบหมดแล้ว
ชำระหนี้จบแล้ว
แต่เหลือแค่กระบวนการของการปลดแค่นั้นเองกระบวนการหมายความว่าเขาก็ไปดำเนินการเรียกเจ้าหนี้มาแล้วก็สั่งจ่ายเงินเนี่ยกระจายกับเจ้าหนี้ทุกคน
อ๋อ อืม อืม
เมื่อได้รับทุกคนหมดแล้วปุ๊บเนี่ยเจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเซ็นยกเลิกขอถอนตัวออกจากการมาร้องทุกข์เนี่ยที่จะอยากได้รับเงิน
อืม
แล้วพอเวลาเขาปลดบทปุ๊บศาลก็จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าเราพ้นจากการล้มละลายแล้ว
อื
อืม
มซึ่งถ้าอย่างเงี้ยพอเราพ้นจากการเป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็จะสามารถบวชได้ละ
ก็บวชได้แล้ว
เมื่อปีที่แล้วพูดว่าปีเนี้ยจะบวช
ใช่ถูกต้อง
และจะบวชได้ไหมแบบที่
บวชช่วงประมาณเดือนตุลา
อ่า
ตุลาพฤศจิกาประกาศมาตลอด
ไม่แต่อันนี้คือปฏิปทาของอาจารย์เบียร์ไงแต่ถ้าดูพินิจผมเนี่ยหลังศาลเอ้ยหลังมีคำสั่งโดยเจ้าพนักงาน
ใช่
ปฏิปทาแปลว่าอะไรปฏิปทา
พิทักษ์ทรัพย์ สิ่งที่เขาตั้งใจอ่ะว่าเขา
อืม
อ๋อ
ตั้งใจไว้ว่าเขาจะบวชหลังปลดไงแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยวันที่เขาขีดเส้นพิทักษ์ทรัพย์อ่ะหลังวันผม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 ตีให้บวชได้แล้ว
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่กับอาจารย์เบียร์แล้วปัญหาอยู่ที่รัฐละรัฐจะต้องมามีหน้าที่จัดการรายได้จัดการอะไรอาจารย์เบียร์ไป
อืม อืม
แต่ของในมุมอาจารย์จะเป็นมุมว่าเอ่อเรายังเป็นใช่มันต้องเราทุกควรจะคือถ้าชอบโดยธรรมเราควรต้องคืนเงินเขาคือ
อยากให้ปลอดให้บริสุทธิ์
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยการปลดล้มละลายเนี่ยมันปลดได้สองแบบคือหนึ่งเอาเงินไปคืนเขากับสองรอระยะเวลาเสร็จแล้วปุ๊บก็ยื่นขอปลดปลดเสร็จปุ๊บก็จบเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้หนี้สักบาทหนึ่งก็ได้แต่ด้วยความที่เราปฏิบัติธรรมเนาะเราก็อยากจะคืนให้จบ
อืม
อ่านะก็เข้าใจผมก็เข้าใจปฏิปทาไงก็เลยอ่ะก็เลย
อย่างเงี้ย อืม
อ่ะนั่นแหละ
ใช่ใช่
อาจารย์ครบหนึ่งพันแล้วค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะครบแล้วเหรอโอ้โ
ครบแล้ว
อ๋อครบหนึ่งพันแล้วเห็นมาบอกแล้ว
หไม่ธรรมดาเว้ย
มีแฟนเพจบอกว่าครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
โอ้ไม่ธรรมดา
ต้องนับถอยหลังให้ด้วยนะ
อ่า
เว้ย
ว่ากี่คนกี่คน
เอาอีกเอาอีกจตุรงค์จงอาสาครบหนึ่งพันแล้วยังอันนี้เดี๋ยวนี้นี่อ่าอ่าอ่าไปตามหน่อย
จริงเหรออ่า
แฟนเพจบอกว่าครบแล้ว
J J A T U R O N J
เขาบอกว่าไปช่วยๆกัน ติดตามเดี๋ยวนี้น่าจะครบแล้ว
โอ
อ่า J J A T U R O N G underscore J O N G A R S A จตุรงค์จงอาสาปะหมดเวลาละ
้
เหมือนแล้วนะครับ
เดี๋ยวปล่อยให้อาจารย์เบียร์ไปไทยรัฐต่อ
ถึงแล้วเหรอ
เก้าแปดห้า
โอ้ยอีกนิด
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดียว
สิบห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบ
อีกสิบห้า
ครับผม
ห้าคนขออีกสิบห้าคน
คน
TikTok TikTok ทั้งหลายขออีกสิบห้าคนให้อาจารย์จะจตุรงค์ทีมงานเร็วจดให้กดให้จะได้ไลฟ์ได้เดี๋ยวหลัง
อ่ะทีมงานทีมงานไปช่วยกดให้อาจารย์
อ๋อ
เราเราเราจะได้ไลฟ์ด้วยกัน
วันนี้กลับไปไลฟ์ฉ่ำเลยนะ
เออ
อะไรเต่า นักแข่งอาจารย์เบียร์อะไรทุกวันเนี้ย
อ่ะสิบห้าคนอ่าวันนี้วันนี้ได้ผลอ่ะเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเพื่อนเราไปกดติดตามอาจารย์จตุรงค์จงอาสาไม่ปากแดง
เกินแล้ว
โอ้ปากแดงมาก
ยี่สิบหกคนแล้ว
หนึ่งพันยี่สิบสี่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
โอเค
โอเคกลับไปแล้ว
โอ้หนึ่งพันสิบสองแล้วโอ้
โอเค
ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ
สาธุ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะอาจารย์เบียร์อาจารย์จตุรงค์นะคะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะคืนนี้ดูรายการเคลียร์ชัดๆสด
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะติดตามค่ะไลฟ์ติดตามแล้วค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปักปักตะกร้าซื้อของหน่อยซื้อของหน่อย
โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะครับ
ปักตะกร้าปัก
จ้า